ขอแนะนำร้าน ยี่สิบสี่ by M บริษัทรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม DraconiaSaga นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของเกม DraconiaSaga นะครับ เราจะมาสอนโหลดในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเอง ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกในการเล่น DraconiaSaga นะครับผม ซึ่งรายละเอียดของตัวเกมนะครับ Sigma ก็จะทิ้งลิงก์ทั้งหมดนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่จะสอนในวันนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์เพจ Facebook หลักเลยนะครับของเกมที่กำลังจะมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ ซี ที่กำลังจะมีภาษาไทยด้วยตอน closed beta นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์เพจหลักด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ Sigma ได้ทำกลุ่ม Facebook ไว้แล้วนะครับ เป็นกลุ่ม Face Community ของเกม DraconiaSaga ที่กำลังจะจัดทำข้อมูล จะพยายามลงข้อมูลให้เยอะที่สุด ก็อยู่ในใต้ description แล้วก็กดเข้ากลุ่มมาเป็นกลุ่มใหม่สดใสกิ้งเลยนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้ตัวรายละเอียดเกมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูในไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนโหลดกันนะครับ จะมีในส่วนของระบบ พี ซี แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Android นั่นเองนะครับ ส่วน iOS ตรงนี้ต้องเปลี่ยน Store เพื่อไปโหลดนะครับ ตรงนี้ iOS Sigma ก็อาจจะไม่ได้สอนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่เป็นในส่วนของฝั่ง iOS น่าจะรู้นะครับว่าโหลดยังไงนะฮะ ก็ย้าย Store แล้วก็ไปโหลดนะครับ เดี๋ยวก็จะพิมพ์ชื่อเกมไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นในการโหลดในระบบ พี ซี กันก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของการโหลดของระบบ พี ซี นะครับ ให้ search Google เป็นคำคำนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือชื่อเกมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะ เสร็จแล้วก็กด Enter ไปนะครับ อ่า พอกด Enter ปุ๊บนะครับ จะมีลิงก์ตัวเนี้ยตัวแรกเลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปในคอมแบบนี้นะ มันจะมีในส่วนของ พี ซี ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ เป็น พี ซี ดาวน์โหลดตรงนี้เลย ให้เราคลิกเพื่อดาวน์โหลดในส่วนของตัว พี ซี ไปเลยนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลด พี ซี นะครับ มันก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็เหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวเกม Draconia เนี่ยนะครับ ไม่ต้องมุด วี พี เอ็น นะครับ สามารถเล่นได้เลยนะครับใน พี ซี ถ้า search ในโทรศัพท์อะเข้าเว็บไซต์เนี้ยจะไม่เห็นในส่วนของการโหลด พี ซี นะ ต้องเข้าใน พี ซี อย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของการโหลด พี ซี ง่ายๆเลยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบการโหลดของ Android กันดีกว่านะครับ เดี๋ยว Sigma จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้ให้นะครับ ในส่วนของมือถือ Android นะครับ Sigma จะจำลองเป็นโปรแกรมจำลองใน พี ซี นะ ก็ให้คิดว่าตรงนี้คือมือถือแล้วกันนะครับ ให้เข้าลิงก์นี้ฮะ QooApp ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว Sigma ก็จะปักไว้เหมือนเดิมนะ ทุกๆลิงก์เลยนะครับ ก็เข้าลิงก์ตัวนี้เสร็จแล้วดาวน์โหลด QooApp ตรงนี้ครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในมือถือแล้วก็ไปกดในตัว Chrome หรือว่า ตัวอะไรก็ได้ที่เป็นเบราว์เซอร์ของมือถือนะครับ แล้วก็คลิกลิงก์ตรงนี้ไปกดดาวน์โหลดเลยนะครับอ่า Sigma ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูในตัวโปรแกรมหรือว่าโทรศัพท์มือถือกันครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของโปรแกรมจำลองหรือว่าโทรศัพท์มือถือ Android นั่นเองนะครับ Sigma ก็จะเอาตัว QooApp นะครับมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นในมือถือก็ไปหาไฟล์ QooApp ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้ง QooApp มันก็จะเป็นไอคอนรูปแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับอ่าแบบนี้นะฮะ เมื่อเข้ามาใน QooApp นะครับเขาก็จะให้เราล็อกอิน ไอ ดี แบบนี้นะครับ เราก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็ล็อกอินไปนะครับ ว่าเราจะล็อกอินแบบไหน หรือว่าคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้เลยไม่ต้องล็อกอินนะฮะเสร็จแล้วเราก็เข้าสู่แอปพลิเคชัน QooApp แบบนี้นะครับ ถ้าเขาให้แบบว่าใส่อีมงอีเมลอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กดย้อนกลับมามันก็จะเข้าสู่หน้าหลักแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วครับวิธีการที่เราจะดาวน์โหลดเราต้อง search หาเกมนะ ซึ่งวิธีการ search แน่นอนครับ มันต้องใช้ชื่อของตัวเกมนั่นเอง ในหน้า search หาเนี่ยนะครับให้เราพิมพ์ตัวชื่อเกมที่เป็นเกาหลีนะครับ เดี๋ยว Sigma ก็จะพิมพ์ชื่อเกมไว้ให้นะ อย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็กด enter ไปนะครับ สังเกตว่ามันจะมีรูปตัวการ์ตูนที่เป็นผู้หญิงผมขาวเนี่ยครับ อันนี้แหละครับคือเซิร์ฟเวอร์เกาหลี แต่ตัวภาษาเนี่ยไม่แน่ใจว่าคือภาษาเกาหลีหรือภาษาอะไรนะครับ แต่ตัวนี้คือเกาหลีนะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะมีดาวน์โหลดด้านล่าง หนึ่งจุดหก จิก เตรียมพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับในมือถือนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ skip ไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้กด install นะ ในมือถือของทุกคนก็จะมีให้กด install ตอนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็กดติดตั้งไปหรือว่า install เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในตัว emulator ใน พี ซี นะครับเขาก็จะให้ install แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ต้องรอไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้กดติดตั้งนะครับ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เมื่อติดตั้งมันก็จะเป็นตัวไอคอนตรงนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์เกาหลี เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเล่นในส่วนของ Draconia ในมือถือได้แล้วนั่นเองครับ ก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ มาทดสอบก่อนที่จะ close beta อย่าลืมว่าตัวที่ close beta ที่เป็นเพจหลักนะครับ ก็มีในส่วนของภาษาไทยด้วยนะ เกมนี้สนุกมากๆนะครับ ลองเล่นดูก่อนนะครับผมมีหลายอาชีพเลยนะครับ ก็อย่าลืมกลุ่ม Facebook ของ Sigma ด้วยนะครับ ซึ่งตั้งไว้ให้แล้ว แล้วก็จะพยายามลงรายละเอียดของเกมเรื่อยๆนะครับผม เอาไว้เจอกันในตอน closed beta หรือว่าเจอกันใน live stream ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แปะกลุ่มไว้ให้แล้วนะ